ล่าสุดตอนนี้ก็คือตัว HR-V นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก New Model หนึ่งนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายในครับ จะทราบราคากันก็ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการเปิดตัวก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแค่หลักหมื่นเองนะครับล้านหนึ่ง ต้นๆเขาเคลมไว้อย่างนี้ครับว่าอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและน้ำมันหนึ่งถังเขาบอกว่าวิ่งได้ถึง 800 กิโลเมตรเลยไฟหน้านะครับโดยเฉพาะในรุ่น RS เนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างแบบการขับขี่ในเวลากลางวันนะครับหรือว่ามีไฟ LED นะครับ Daytime มาให้แต่มีการปรับเปลี่ยนมิติในแง่ของการออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลเองนะครับคอนโซลกลางเองสำหรับในรุ่นรองท็อปลงมานะครับก็คือในรุ่น EL นะฮะด้านหน้านี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว จริงๆเนี่ย โฉมแบบนี้นะหน้าอย่างเนี้ยผมชอบนะครับชอบไปหมดแล้วผมละนะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับคู่แข่งมอเตอริงนะครับก็มารีวิวนะครับสำหรับรถยนต์ใหม่ล่าสุดในช่วงปลายปีนี้นะครับนั่นก็คือจากค่าย Honda Honda ได้มีการรณรงค์นะครับและโดยเฉพาะกับการโปรโมทโดยเฉพาะกับ พลังงานนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเลือกณเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ EV นะครับรถไฮบริดแล้วก็รถยนต์สันดาปนะครับรวมถึง PHEV ด้วย ตอนนี้ Honda ครับสามารถที่จะเน้นทุก line up ให้มา โฟกัสจุดสำคัญที่สุดก็คือเครื่องยนต์ ประเภทไฮบริดนะครับหรือว่า eHEV ตามรูปแบบของทาง Honda เขานะครับและล่าสุดครับตอนนี้ทาง Honda ก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะกับตัวโมเดลนะครับไล่กันไปนะฮะและโดยเฉพาะล่าสุดตอนนี้ก็คือตัว HR-V นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก New Model หนึ่งนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายในครับ สำหรับการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้นะครับหลายท่านก็คงจะกังวลว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยสำหรับในเรื่องของราคารถยนต์ไฮบริดณเวลานี้ทั้งตลาดเนี่ยราคาจะสูงไหมถ้าจะเปรียบเทียบกับรถยนต์ EV ในปัจจุบันนะครับเอาง่ายๆเลยคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์สันดาปด้วย รถยนต์ eHEV ของค่าย Honda ครับตอนนี้ปรับเปลี่ยนแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนทั้งโฉมภายนอกแล้วก็ภายในนะฮะแต่ราคานั้นปรับเปลี่ยนไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับจะทราบราคากันก็ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการเปิดตัว ราคาเราก็ได้มานะครับจากทาง Honda เองนะครับมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเอง ซึ่ง 3 รุ่นนะครับก็จะมีในรุ่น RS นะครับซึ่งก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับไม่มากนะครับเขาเรียกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแค่หลักหมื่นเองนะครับล้านหนึ่ง ต้นๆนะครับสำหรับในรุ่นกลางนะครับรุ่น EL ก็จะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน นิดหน่อยนะครับส่วนน่าสนใจมากสำหรับตัวเริ่มต้นครับ Honda ก็คงอยากจะให้จับต้องในเรื่องของรถยนต์ไฮบริดเพิ่มมากขึ้นหรือว่า eHEV ของเขานะครับ นั่นก็คือราคาที่ 89 จุดจุดจุด นะครับ800,000 กว่าบาท 800,000 ปลายๆน่าสนใจไหมฮะ ซึ่งเปรียบเทียบกับรถยนต์ใน อย่างเครื่องยนต์สันดาปมา น่าใช้กว่าแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะว่า eHEV หรือว่า Hybrid นี่ก็ปัจจุบันนี้ระบบ Full Hybrid นี่สร้างอัตราสิ้นเปลืองให้ได้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเขาเคลมไว้อย่างนี้ครับว่าอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและน้ำมัน1ถังเขาบอกว่าวิ่งได้ถึง 800 กิโลเมตรเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูครับเราเริ่มต้นกันที่ในรุ่น RS นะครับของตัว New HR-V ใหม่นะครับปรับเปลี่ยนอะไรบ้างครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าใหม่นะครับเชฟที่ปรับเปลี่ยน ต่างจากรุ่นเดิม เกล็ดตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นเกล็ด diamond แล้วกันนะฮะจะมีเกล็ดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับและ shape ตัวนี้และรวมถึงตัว ด้านล่างของตัวกันชนนะครับก็จะมี curve เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งในสไตล์ RS อยู่แล้วสำหรับตัวขอบ ชายด้านล่างนะครับ ไฟนะครับก็จะเป็น LED นะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daytime นะฮะเหมือนเดิมนะครับแต่ ที่ปรับเปลี่ยนอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวล้อแม็กนะครับซึ่ง RS เนี่ยก็จะได้แม็กใน ขอบ 18 อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลายแม็กนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนตัวใหม่นะครับให้ได้ดูแล้วมีฟังก์ชันแล้วก็ความสวยงามเพิ่มมากขึ้นก็คือลายเดิมฮะแต่ขัดเงาใหม่นะฮะลายเดิมแต่ขัดเงาใหม่ขอบ 18 นะครับด้านข้างครับก็จะมีตัวสเกิร์ตสีดำนะครับซึ่งก็แน่นอนคลิปด้านท้ายจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้รถยนต์นั้นดูยาวมากขึ้นนะครับยาวขึ้นมีมิติความยาวนะครับแล้วก็สำหรับในหลังคานะครับก็จะเป็น two-tone นะฮะรุ่น RS นะครับซึ่งก็จะเป็น two-tone สีดำ แล้วก็มีครีบฉลามครับเสาอากาศนะครับด้านหลังนะฮะมาดูด้านหลังครับของตัว HR-V นะครับในรุ่น RS นะครับ ก็ แน่นอนไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นตัวแนว นะฮะตัวแนวยาวนะครับสวยงามและนี่ก็เปิดไฟไว้ให้เลยนะครับไฟหรี่ไว้ให้นะครับ แล้วก็มีเส้นสายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับมีโลโก้ RS แล้วก็ eHEV นะครับ มาดูภายในฮะทุกคนนะฮะสำหรับตัว New HR-V ใหม่นะครับโดยเฉพาะในรุ่นท็อปนะครับก็คือรุ่น RS นะครับรุ่นที่เราได้รีวิวนี่ก็คือสีแดงสวยทีเดียวนะครับ ที่ได้สีแดงมานี่คืออะไรมันรับกับเส้นสายที่ปรับเปลี่ยนใหม่ถามว่า อุปกรณ์นะครับหรือว่าการออกแบบภายในของ HR-V ใหม่เนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิมไหม ผมว่า เท่าเดิมนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนมิติในแง่ของการออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลเองนะครับคอนโซลกลางเองจุดประสงค์ของวิศวกรเขาก็คืออยากจะให้ดูแล้ว กว้างขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่คอนโซลกลางจะ เป็นแบบตัวทึบนะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของการเก็บของนะฮะเพิ่มช่องเก็บของให้นะครับแล้วก็นี่ก็คือ ตัว Wireless Charger นะครับสามารถที่จะวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะฮะก็สะดวกสบายพอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับการชาร์จโทรศัพท์นะครับส่วนระบบอะไรต่างๆเอาว่าดีไซน์ก่อนนะครับเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างครับก็คือแน่นอนมีอยู่แล้วนะฮะสำหรับพวงมาลัย ในรูปแบบเดิมนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ จอหน้านะครับขนาด7นิ้ว นะครับจอหน้าคนขับนะครับ7นิ้วมีเพิ่มทั้งในส่วนของตัวอธิบายนะครับรายละเอียดของตัวรถอันนี้ประตู ทาง คนถ่ายของเรานะครับช่างภาพของเราเปิดอยู่นะครับนี่ปิดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีคนนั่งอยู่นะครับแล้วก็จะมี ว่ายังไม่ได้คาด safety belt นะครับมีจุดเตือนอะไรต่างๆแล้วมีเพิ่มอีกครับสำหรับใน เรื่องของสัญญาณไฟเบรกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆของ ตัว Full Hybrid นะฮะก็จะแสดงทั้งในตัวของตัวจอหน้าปัดให้กับผู้ขับขี่ได้ทราบว่าตอนนี้อยู่ในสถานะอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงในโหมด การขับขี่ อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาอธิบายในเรื่องของตัวคอนโซลก่อนนะครับที่มีเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ฮะจอ8นิ้วนะครับมีปรับ นะฮะเป็นจอในรูปแบบลักษณะไม่ให้เป็นเหมือนตู้ปลาแล้วนะครับให้ดูมี curve มีสาวๆก็สามารถเอาตุ๊กตามาติดข้างหลังได้อะไรได้นะครับแล้วก็นี่ฮะเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็จอ8นิ้วนี่ผมว่าก็ชัดเจนอยู่พอสมควรทีเดียวที่มากกว่านั้นครับ มีแถบ อันนี้ไม่ใช่เป็นแถบเรืองแสง ambient light นะฮะเป็นแถบ สีแดงนะครับ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัวอะคริลิกนะครับเสริมเข้าไปนะฮะให้เป็นแนวดูแล้วยาวดูแล้ว ค่อนข้างจะดูกว้าง เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของเบาะนะครับคนขับก็ปรับไฟฟ้านะครับ1ตำแหน่งนะครับสำหรับในส่วนของตัว ผู้โดยสาร ด้านซ้ายก็จะเป็นการปรับอัตโนมือนะฮะรวมถึงด้านหลังด้วย และที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวลายเบาะเย็บแดงนะครับ แล้วก็โลโก้ RS นะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ ด้านตรงกลางเลยทีเดียวนะฮะให้ดูว่าไอ้เนี่ยแหละรุ่นท็อป RS นะครับ ทีนี้มาดูถึงโหมดการขับขี่เขาเรียกว่าจะเป็นระบบที่อัจฉริยะของทาง Honda ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ ระบบ โหมดนะฮะ3โหมดด้วยกันนะครับสำหรับการขับขี่โหมดทำงานนะครับ อันดับแรกครับก็จะเป็นโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่า EV Drive Mode นะครับ โดยมอเตอร์นะครับจะขับเคลื่อนล้อด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอบอัตราเร่งที่ไม่ต้อง รอรอบนะครับเหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะครับ และโหมดที่ 2 หลายท่านถ้าเคยใช้ HR-V มาอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็แน่นอนโหมดนี้เป็นโหมดไฮบริดนะครับ โดยเฉพาะกับการขับเคลื่อนจะใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากเครื่องยนต์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับประสานกันในแง่ของการขับขี่ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เกิดแรงบิดสูงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลพอดิบพอดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนในช่วงระยะทางขับ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างในเมืองออกนอกเมืองนะครับ ทีนี้ต่อมาครับก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งครับสำหรับโหมดการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์นะครับหรือว่า Engine Drive Mode นะครับก็จะเป็น ชุด Lock Up นะครับเป็นการ Lock Up Clutch ที่อยู่ในเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติ ECVT เนี่ยนะครับแล้วก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ แล้วก็จะส่งกำลังไปยังล้อโดยตรงเลย โดยใช้พลังงานจากเครื่องยนต์นะครับและโหมดนี้ก็ เหมาะกับการขับขี่นอกเมืองฮะทุกคนครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของรถในสไตล์ SUV นะครับอย่าง New HR-V ของ Honda ใหม่เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนเบาะหลังครับนั่งสบาย ผม 170 นั่งสบายๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาตรฐานนะครับสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เอาเน้นๆด้านหลังนะครับ ก็รองรับครับมีช่องชาร์จ USB นะครับ Type C 2 ตำแหน่งนะครับ 2 จุดด้วยกัน แล้วด้านหน้านะครับก็จะเป็น Type C 1 จุดนะครับ แล้วก็ตัว Type A 1 จุดนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือช่องแอร์ด้านหลังนะครับในรุ่น RS ซึ่งรุ่นเดิมก็ให้มาก่อนแล้วนะครับ ก็จะมีให้รวมถึงในรุ่น EL ซึ่งเรากำลังจะไปดูกันนะครับ หลังคาครับเป็น panoramic แบ่ง 2 ส่วน 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหน้านะฮะสามารถที่จะเลื่อนปิดได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเพื่อให้เปิดออกมา แล้วก็ ดึง เอาไปเก็บ หรือประมาณนี้นะฮะเพื่อเปิดความโล่งนั่งสบายสำหรับการเดินทางไกลๆนะครับ แล้วก็เบาะพักแขนมีให้ช่องวางน้ำมีให้ สบายๆทีเดียว legroom พร้อมนะครับลำโพง8ตำแหน่ง สบายๆครับสำหรับรถในสไตล์ SUV ณวันนี้ โดยเฉพาะประหยัดพลังงานไปด้วย แล้วก็นั่งสะดวกสบายขับขี่สบายด้วยครับ ต่อมาครับเราก็มาดูนะทุกคนนะฮะเปลี่ยนสีบ้างนะครับจาก RS ในรุ่นสีแดงนะครับสำหรับ New HR-V ใหม่นะครับเราก็มาดูในรุ่นต่อมาสำหรับสีขาวมุกโอ้โหเขาเรียกว่า โดนใจอ่ะคือผมเองเป็นคนชอบรถสีขาวอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเป็นสีขาวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ได้อีกลุคหนึ่งนะสำหรับรถสไตล์ SUV นะครับทีนี้มาว่ากันถึงในเรื่องเครื่องยนต์กันต่อครับ ก็ทราบกันดีอยู่ว่า Honda นั้นเน้นมากทีเดียวนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ในการทำตลาดรถนะครับโดยเฉพาะกับปรับเปลี่ยน line-up แล้วก็เน้นครับสำหรับในเครื่องยนต์ Full Hybrid นะครับในแต่ละ segment และนี่ก็คือ SUV อีกรุ่นหนึ่งนะฮะสำหรับ HR-V นะครับระบบขับเคลื่อนครับเป็นระบบขับเคลื่อน Full Hybrid นะฮะประสานการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า กำลังสูงสุดอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วนะครับและมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับระบบเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับรวมเบ็ดเสร็จ 131 แรงม้าพอไหมผมว่าน่าจะพอนะแล้วก็แรงบิดนะครับจากมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 253 นิวตันเมตรนะครับที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับบอกไปแล้วในช่วงต้น 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่าเป็น Eco Sticker นะครับและที่เด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือถามว่าน้ำมัน 1 ถังวิ่งไกลได้เท่าไหร่ 800 กิโลเมตรครับ ครับสำหรับลุคนะครับในส่วนของสีขาวมุกนี่คันนี้นะครับก็ผมว่ามันจะเด่นขึ้นนะสำหรับโดยเฉพาะกับช่วง ชายล่างนะครับของกระจังด้านหน้านะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ากระจังด้านหน้าเนี่ยจะมีการคลิปแดงอยู่ตรงส่วนของกลางตรงกลางนะครับแล้วก็จะเด่นมากนะฮะสำหรับตัวกระจังหน้าเชฟใหม่ แล้วก็มีรูปโลโก้ RS แล้วก็รวมทั้งโลโก้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้วโดยเฉพาะกับรถเครื่องยนต์ Full Hybrid นะฮะจะมีขอบคล้ายๆเรืองแสงสีฟ้าเนี่ยให้รู้ว่าเฮ้ยนี่รักโลกรถไฮบริด เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะทุกคนนะครับก็คือไฟหน้านะครับโดยเฉพาะในรุ่น RS เนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างแบบการขับขี่ในเวลากลางวันนะครับหรือว่ามีไฟ LED นะครับ Daytime มาให้ที่บอกไปเนี่ยช่วงต้น แต่มีระบบใหม่ครับก็คือไฟหน้า LED อัจฉริยะนะครับนั่นก็คือตัว Adaptive Drive Beam หรือว่า ADB นะครับก็คือจะส่องสว่าง ด้านข้างอัตโนมัตินะครับในขณะเลี้ยว โดยเฉพาะกับในช่วงกลางคืนเนี่ยผมถือว่าปลอดภัยมากทีเดียว เดี๋ยวเราไปต่อกันนะฮะสำหรับการออกแบบภายในมีอะไรที่ใหม่และเด่นบ้าง มาดูภายในฮะที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสำหรับสเปคนะครับ ทุกคนก็คือตัว เบาะนะครับด้านหลังนะครับ สามารถที่จะแยกพับได้ 60 40 นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ 3 รูปแบบนะฮะแล้วก็จะมีโหมด Utility Mode นะครับ เบาะด้านหลัง 2 ด้านปรับพับเรียบนะครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเฉพาะของรถยนต์ Honda นะครับ มีเบาะด้านหลังสามารถที่จะพับลงแนวราบได้เรียบนะครับ แล้วก็เพิ่มช่วยให้เก็บสัมภาระได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับฝากระโปรงท้ายนะก็คือเป็นระบบ hands-free นะพร้อมระบบปิดอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างตัว ก็คือเพียงสอดเท้าสำหรับการเปิดนะด้านล่างนะครับเซ็นเซอร์บริเวณใต้กันชนด้านหลังนะครับ แล้วก็ระบบก็จะเปิดฝากระโปรงท้ายโดยอัตโนมัติ จากนั้นดึงกดสวิตช์ปิดพร้อมทั้งหยิบสัมภาระออกจากท้ายรถได้เลยนะครับ แล้วก็เดินออกจากตัวรถ ระบบจะทำงานปิดฝากระโปรงท้ายด้วยอัตโนมัตินะครับ โดย ขณะใช้งาน จะต้องมีกุญแจรีโมทอยู่กับตัว และอยู่ระยะห่างจากตัวรถอย่างน้อย 1 เมตร ต่อมาทุกคนแหมวันนี้ได้รีวิวครบเลยนะ ก็คืออีกรุ่นหนึ่งนะฮะทุกคนก็คงทราบดีอยู่คุ้นเคยนะครับสำหรับในรุ่นรองท็อปลงมานะครับ ก็คือในรุ่น EL นะฮะด้านหน้านี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว จริงๆเนี่ย โฉมแบบนี้นะหน้าอย่างเนี้ยผมชอบนะครับ ชอบไปหมดแล้วผมละนะก็คือ มีการปรับเปลี่ยน จากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือตัวซีกเนี่ยจะดูแล้วจะมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ความลายของความยาวเนี่ย line up เนี่ยจะดูเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับด้านท้ายนะครับของตัวชายล่างด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอก แผงใหม่นะครับ แล้วก็มีคลิปสำหรับในตัวของ สีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็น LED นะโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daytime เหมือนเดิมนะครับล้อครับก็จะเป็น ขนาดขอบ 17 นะฮะสำหรับในรุ่นนี้ แล้วก็มีแม็กนะครับ ซึ่งก็ดีไซน์ออกมาปรับเปลี่ยนให้ดูสมมากยิ่งขึ้นนะครับ รับกันมากทีเดียวสีเนี้ยสำหรับในรุ่น EL เนี่ยถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยน่าสนใจนะ ทาง Honda เขาก็บอกว่าสีที่ออกมาโทนแบบนี้เนี่ยเขาเรียกสีกากี แต่ผมดูแล้วมันออกแบบ กากีแบบไข่ๆอ่ะนะนึกออกไหมนะฮะถ้าไปโดนในส่วนของตัวแสงจ้าๆกลางวันเนี่ยผมว่าก็สวยอยู่พอสมควร เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันตัดกับตัว หลังคานะครับที่เป็น two-tone นะในรุ่น EL นะครับซึ่งก็จะเหมือนกันกับในรุ่น RS นะฮะก็คือยาวมาสวยรับกับ กระจกบานหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็โอเคนะฮะเหมือนเดิมนะครับการปรับเปลี่ยนเปิดประตูอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ต่างกับในรุ่น RS ก็คือไม่มีหลังคา panoramic ซึ่งแยก 2 ส่วนเท่านั้นเองนะครับด้านหลังก็ออกแบบดีไซน์มา ในรุ่น EL และรุ่น E นะครับก็จะต่างกันก็คือตัวไฟท้ายเนี่ยดูได้ชัดเลยทีเดียวไฟท้ายในรุ่น RS จะเป็น 2 ชั้นนะฮะแล้วก็ในรุ่นตัวนี้นะครับ E และ EL ก็จะเป็นรูปแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูแล้วเหมือนตา Star Wars นะ Trooper ใน Star Wars ตาแบบนี้ก็ดูดีนะดีไซน์กันก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ สำหรับภายในในรุ่น EL นะฮะก็จะต่างจากในรุ่น RS ก็คือจะไม่มีลายหรือว่า ตัวขอบนะครับตัว EL ก็จะเป็นขอบสีเงินนะฮะ RS ก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ดีไซน์เหมือนกันนะครับมีช่องเก็บของมี Wireless Charger เหมือนกันนะครับช่องเสียบ USB Type C 3 จุด Type A 1 จุดเหมือนกันนะครับจอเท่ากันนะครับก็คือจอคนขับ 7 นิ้วและจอกลาง 8 นิ้วระบบโหมดการขับขี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เพิ่ม ฟังก์ชันอะไรขึ้นมาสำหรับในรุ่น EL ก็คือตัวเบาะด้านหน้าคนขับนี่เองนะครับที่มีการปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับภายในในรุ่น EL นะฮะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่น E ไม่มีให้นะ แล้วก็สำหรับ เบาะอะไรต่างๆมีให้หมดยกเว้นเนี่ยหลังคา panoramic sunroof เท่านั้นเองนะครับที่ไม่มีให้มาเบาะคู่หน้าก็มีการปรับให้แล้วนะก็จะเป็นตัว นั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านข้างปรับอัตโนมือกันนะ อย่างไรก็ตามนะครับ ปลายพฤศจิกายนนี้ก็คงจะได้พบกันกับ New HR-V ใหม่ SUV e:HEV นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็ทิศทางไปได้ดีทีเดียวสำหรับการทำตลาดของทาง Honda เองนะครับแล้วก็รวมทั้งการปรับ line up นะฮะในรุ่นต่างๆแล้วก็ทาง Honda เองก็คงจะเน้นครับสำหรับอยากจะให้ทุกคนหันมามองรถในสไตล์ SUV กันบ้างนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายนะอะไรต่างๆนานาการลุยน้ำลุยถนนนะครับในสภาวะต่างๆผมว่ามันก็คล่องตัวดีนะถ้าจะเป็นรถยนต์ SUV ณชั่วโมงนี้เวลานี้ ถามถึงความประหยัดนะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมัน1ถังนี่วิ่งได้ถึง800กิโลเมตรหรือเปล่าแต่ว่า Eco Sticker เขาก็ว่าไว้ว่าวิ่งได้ประหยัดถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรอย่างไรก็ตามนะครับการขับขี่หรือว่าอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพการ เดินทางในถนนหนทางต่างๆ และโดยเฉพาะกับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลจากทางผู้ผลิต แล้วก็ถือว่า เรามาปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองอะไรก็ตามทีตาม Eco Sticker เนี่ยมันจะได้ใกล้เคียงจากสเปคเขาได้มากน้อยเพียงใด อันนี้ไม่ต้องไปบูลลี่ทั้งผู้ผลิตแล้วก็บูลลี่ทั้งตัวเองนะครับ อะไรที่เราคิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็เหมาะสำหรับตัวเราเองในแง่ของการใช้งานนะครับ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายไม่ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรมากเหมือน รถประเภท EV ซึ่งอาจจะต้องเตรียมตัวมากนิดหนึ่งสำหรับณเวลานี้ยุคนี้ อนาคตผมไม่รู้ แต่ยังไงก็ตามทีก็คงจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ไฮบริดในประเภท SUV ณ วันนี้ครับ
โดนใจ ทั่วไทยเรารู้กัน